สวัสดีค่ะ ดิฉันอัญชลีธรรมทอง จากคณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นะคะ สาขามนุษยศาสตร์ภาษาไทย วันนี้เราจะมาพูดถึงกระบวนการฟัง กระบวนการฟังเป็นกระบวนการที่จะทำให้เราทราบว่า ก่อนที่ผู้ฟังจะสามารถฟังสารได้อย่างเข้าใจนั้น มีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ กระบวนการฟังเราจะสามารถแบ่งได้ 6 ขั้นตอนดังนี้นะคะ 1 ขั้นแรกขั้นได้ยิน hearing 2 ขั้นแยก matching 3 ขั้นรับ accepting 4 ขั้นตีความ interpreting 5 ขั้นเข้าใจ understanding และ 6 ขั้นเชื่อ believing การฟังทั้ง 6 ขั้นตอนนะคะ 6 ลำดับมีรายละเอียดดังนี้นะคะ 1 ขั้นได้ยินนะคะ hearing เป็นลำดับแรกก่อนที่จะเกิดการฟัง โดยเราจะสามารถรับรู้เสียงที่ผ่านเข้ามาในโสตประสาทนะคะ โดยธรรมชาติก็จะเข้ามาทางหูนะคะ เสียงต่างๆที่เราได้ยินนั้นอาจจะเป็นเสียงที่เราเคยได้ยินมาก่อน หรือไม่ก็ได้ ในบางกรณีการรับเสียงอาจจะจบลงที่ขั้นตอนนี้ หากผู้รับสารไม่มีจุดประสงค์หรือไม่ต้องการหาความหมายจากการได้ยินดังกล่าว แต่หากต้องการหาความหมายหรือมีวัตถุประสงค์จากเสียงนั้นๆ ก็จะเกิดกระบวนการและขั้นตอนต่างๆในลำดับต่อไป 2. ขั้นแยกแยะ matching เมื่อผู้ฟังรับเสียงมาในรูปแบบของการได้ยินจากขั้นตอนแรกแล้ว หากมีความต้องการที่จะทราบความหมายหรือมีวัตถุประสงค์ใดๆจากการได้ยินเสียงนั้น ผู้ฟังก็จะฟังอย่างตั้งใจ อย่างมีสมาธิ โดยการเริ่มพิจารณาแยกแยะว่าเสียงดังกล่าวเป็นเสียงของอะไร หรือมีความหมายหรือไม่ หากเป็นการได้ยินภาษาต่างๆ ผู้ฟังจะพิจารณาว่าเป็นภาษาอะไร มีการแยกคำ แยกพยางค์ สิ่งสำคัญของขั้นตอนนี้ก็คือผู้ฟังจะนำเสียงที่ได้ยินไปเปรียบเทียบกับประสบการณ์เดิมของตนเองว่า เสียงที่กำลังได้ยินอยู่นั้นเคยได้ยินหรือไม่ ซึ่งประสบการณ์การได้ยินของแต่ละคนจะแตกต่างกัน หากสิ่งที่กำลังได้ยินอยู่นั้นเคยได้ยินบ่อยครั้ง ก็จะทำให้เกิดการแยกแยะสารได้อย่างรวดเร็ว แต่หากเสียงนั้นเป็นเพียงเสียงที่ได้ยินในครั้งแรก การแยกแยะสารจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ดังนั้นการแยกแยะสารต่างๆ จะช้าหรือเร็ว ย่อมขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้ฟังแต่ละคน 3. ขั้นยอมรับ accepting ขั้นรับจะเกิดขึ้นหลังจากผู้รับสารสามารถแยกแยะเสียงที่ได้ยินว่าเป็นเสียงที่ตนเองรู้จักหรือไม่ มีความหมายหรือไม่ หากเป็นสารที่มีความหมาย ผู้ฟังแยกแยะเสียงดังกล่าวได้แล้ว สมองจะพิจารณาและยอมรับเสียงนั้น 4. ขั้นตีความ interpreting เมื่อผู้รับสารแยกแยะเสียงดังกล่าวได้ว่าเคยได้ยินหรือไม่ มีความหมายหรือไม่ ผู้รับสารก็จะนำเสียงนั้นมาตีความเพื่อหาความหมายของเสียง อาจจะเริ่มจากคำ วลี ประโยค หรือข้อความยาวๆ ขั้นเข้าใจ understanding ขั้นตอนนี้จะเกิดขึ้นเมื่อผู้รับสารสามารถหาความหมายของสารที่ได้ยินได้ รู้ว่าผู้ส่งสารต้องการสื่อความหมายอะไร ความเข้าใจจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วต่างกันนั้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของสาร และขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้ฟังแต่ละคน ว่าเคยได้ยินสารนั้นมาก่อนหรือไม่ สำหรับขั้นตอนที่ 6 คือขั้นเชื่อจะต้องใช้การพิจารณาไตร่ตรองให้ดีว่า สารที่ได้รับมีความน่าเชื่อถือเพียงใด สารบางประเภท เช่น สารโน้มน้าวใจ ผู้ฟังมีความจำเป็นที่จะต้องฟังอย่างมีวิจารณญาณในการพิจารณาสารดังกล่าว แต่โดยธรรมชาติของการฟังขั้นตอนดังกล่าวจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จากการได้ยินไปสู่การฟัง ยกเว้นกรณีสารที่ได้ฟังเป็นสารที่ยากแก่การเข้าใจ หรือเป็นสารที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ดังนั้นจากการได้ยินไปจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ที่จะทำให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อ จึงจำเป็นต้องใช้ลำดับขั้นดังกล่าว ซึ่งผู้ฟังแต่ละคนจะใช้เวลาในการฟังสารแตกต่างกัน ตามประสบการณ์ที่ตนเองมี การฟังสามารถจำแนกได้หลายระดับ โดยระดับของการฟังที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สรุปได้เป็น 3 ระดับดังต่อไปนี้ 1. ระดับการได้ยิน การได้ยินเป็นกระบวนการขั้นแรกของการฟัง เป็นการรับรู้โดยใช้อวัยวะในการรับรู้หรือการได้ยิน คือหู และอวัยวะภายในหู เมื่อหูรับคลื่นเสียงแล้วก็จะส่งไปยังสมอง สมองจะรับรู้ว่าเรื่องที่ได้ยินนั้นคืออะไรโดยไม่มีการแสดงปฏิกิริยาตอบสนอง 2. ระดับของการฟังตามปกติ เป็นระดับการได้ยินที่สูงขึ้นต่อจากการได้ยิน ผู้ฟังต้องใช้สมรรถภาพทางสมองเชื่อมโยงเสียงที่ได้ยินกับประสบการณ์ และความรู้เกี่ยวกับความหมายของเสียง เพื่อให้เกิดการแปลความและตีความเสียงนั้น จนเข้าใจสารที่ฟัง และแสดงปฏิกิริยาตอบสนองสารนั้นได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม 3. ระดับการฟังอย่างมีวิจารณญาณ เป็นระดับการฟังที่สูงขึ้นอีก ต้องอาศัยสมรรถภาพทางด้านการคิด วิเคราะห์ การประเมินค่า การวินิจฉัยและการนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ การฟังระดับนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หากสามารถพัฒนาจนเกิดทักษะแล้ว ผู้ฟังจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟังสารนั้นๆ การฟังในระดับที่ 3 คือการฟังอย่างมีวิจารณญาณ เป็นระดับของการฟังที่สำคัญที่สุด และเป็นการฟังที่ผู้ฟังต้องมีสมรรถภาพในการฟังสูง ต้องเกิดจากการฝึกฟังให้มาก ดังนั้นผู้ฟังต้องรู้วิธีการหรือขั้นตอนที่จะทำให้เกิดการฟังอย่างมีวิจารณญาณ เนื่องจากการฟังอย่างมีวิจารณญาณมีความจำเป็นอย่างยิ่งในปัจจุบัน โดยเฉพาะการรับสารประเภทสารที่โน้มน้าวใจ เช่น การโฆษณา การหาเสียง การฟังสารดังกล่าว ผู้ฟังจำเป็นต้องมีวิจารณญาณในการฟัง ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อในสิ่งที่ฟัง การฟังอย่างมีวิจารณญาณมีการเตรียมตัวและมีขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นเตรียมตัว ผู้ฟังต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนการฟัง ปรับสภาพทางด้านร่างกายและจิตใจให้พร้อมที่จะรับฟังสารดังกล่าว เช่น ไม่เครียด ไม่ตื่นเต้น ไม่ฟังในขณะที่เหนื่อยล้าหรือหิว เป็นต้น 2. มีความตั้งใจขณะฟัง จะต้องฝึกจิตใจให้มั่นคง ไม่วอกแวก มีสติ มีสมาธิ 3. ฝึกประสาทในการจับน้ำเสียง คือรู้และเข้าใจว่าเสียงผู้พูดมีลักษณะอย่างไร เช่น เสียงราบเรียบ เสมอต้นเสมอปลาย หรือตะกุกตะกัก น้ำเสียงแสดงอารมณ์อย่างไร เช่น ขบขัน เยาะเย้ย รู้ว่าผู้พูดเน้นเสียงเป็นพิเศษในช่วงตอนใด เสียงดังเสียงแผ่ว เหล่านี้ล้วนเป็นอวัจนภาษาที่ช่วยสื่อความหมายเพิ่มเติมจากคำพูดได้ 4. พยายามลดอคติในการฟังให้ได้ เช่น ชอบหรือไม่ชอบผู้พูดเป็นพิเศษ ไม่สนใจไม่เชื่อหรือไม่ชอบเรื่องที่ได้ฟัง อคติเหล่านี้จะส่งผลให้ตั้งใจฟังน้อยเกินไป 5. รับฟังสารให้ถี่ถ้วนก่อนโต้แย้ง หรือสนับสนุนคล้อยตาม 6. จับประเด็นสำคัญของเรื่องที่ฟังให้ได้ หรือสกัดสาระสำคัญให้ได้ ในกรณีนี้อาจใช้การบันทึกช่วยความจำได้ โดยบันทึกเฉพาะประเด็นที่สำคัญจริงๆ 7. จำแนกประเด็นสำคัญให้ชัดเจนว่าส่วนใดเป็นข้อความรู้ เป็นข้อเท็จจริง หรือเป็นข้อคิดเห็น 8. การจัดการเพิ่มความรู้ หรือเพิ่มเติมประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องที่ฟัง บางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจเรื่องที่ฟัง เพราะไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นมาก่อน หรือรู้น้อยจนไม่เพียงพอแก่ความเข้าใจ จึงจำเป็นต้องหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่ฟัง 9. การนำประเด็นสำคัญจากการฟังที่แยกแยะเป็นข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นแล้วนำมาใช้วิจารณญาณด้วยการไตร่ตรองอย่างละเอียด ในแง่มุมต่างๆ ตามวิธีการที่ได้ศึกษามาแล้ว เมื่อพิจารณาละเอียดแล้วจะสามารถสรุปได้ว่า สารที่ได้ฟังมานั้นมีคุณค่าหรือไม่ มีประโยชน์อย่างไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ควรเชื่อหรือปฏิบัติตามหรือไม่ 10. นำความรู้ที่ได้จากการฟังอย่างมีวิจารณญาณมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จะเห็นได้ว่าการฟังอย่างมีวิจารณญาณนะคะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งในสังคมปัจจุบัน ในยุคข้อมูลข่าวสารที่ไร้ขีดจำกัดนะคะ ผู้ฟังควรฝึกฝนการฟังอย่างมีวิจารณญาณอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ของตนเองและส่วนรวม และสำหรับวันนี้นะคะ คลิปเรื่องการฟังจบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเรื่องของการอ่าน วันนี้สวัสดีค่ะ